สวัสดีครับวันนี้เรา ก็มาส่งโมนะฮะโมของลูกค้าที่ลูกค้าสั่งไว้นะครับ โมตัวนี้เป็นโมทรงหยดน้ำนะครับเป็นทรงหยดน้ำเฉพาะของลูกค้าเลยที่ลูกค้าสั่งไว้นะครับเดี๋ยวเรามาดูโมกันนะครับว่ามันงานออกมาแล้วจะเป็นลักษณะไงนะฮะนี่นะฮะ เห็นไหมฮะ เป็นทรงหยดน้ำเลยนะครับเป็นขนาด4 เซนนะครับใส่กับเบ็ดประมาณ1 โอนะฮะใส่ได้กับทุกยี่ห้อเลยนะครับต้อง ใส่ได้กับเบ็ดOwner SNS นะครับ Copy 13นะครับ พวกมาลูเกียวก็ใส่ได้นะฮะ เป็นโมสำหรับใส่เบ็ดขนาด1 โอนะครับ นี่นะฮะ ทรงหยดน้ำนะครับทรงนี้นะฮะทรงนี้เนี่ยเวลาตีไปแล้วเนี่ย ไม่ลักษณะหัวก็จะ แหงนหัวขึ้นอย่างนี้นะฮะ ใต้ท้องเนี่ยก็จะเป็น ลักษณะเว้าๆอย่างนี้นะครับ มันออก action ได้สวยมากเลยครับ ก็สำหรับ ท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะสั่งเป็นโมพิเศษนะฮะไม่เหมือนใครนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับเราก็มีออกแบบให้บ้างนิดหน่อยนะฮะแล้วก็ ทำให้ในราคาที่ ไม่ถูกแล้วก็ไม่แพงจนเกินไปนะฮะงานนี้100% นะฮะแบบนี้ 100% เลยนะครับสั่ง100ตัวนี่มีแถมไปหลายตัวเลยนะครับ ทรงสวยมากเลยนะครับ ดูกันชัดๆอีกสักรอบหนึ่งนะครับ สนใจติดต่อกันมาได้นะครับที่เฟซนำโชคนาคแย้มนะครับหรือว่า ID Line ก็ 086-5502701 นะครับเบอร์โทรก็ 086-5502701 นะครับ ติดต่อกันมาได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับขอบคุณมากครับ